สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงมีกวางผัดพริกไทยดำมาฝากเมนูง่ายๆ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีพริกจินดา กระเทียม หอมใหญ่ พริกไทยดำ พริกหวาน ต้นหอม น้ำมันพืช น้ำตาลทราย น้ำปลา ซอสหอย ซอสปรุงรส และก็เนื้อกวางซื้อมาจากแมคโคร พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา น้ำมันใส่ไป ตามด้วยพริกขี้หนูกระเทียม โขลกละเอียดโขลกหยาบก็แล้วแต่ชอบเลย น้ำล้างครกใส่ไปหน่อย เนื้อกวางใส่ไปเลย น้ำปลาใส่ไป ซอสปรุงรสใส่ไป น้ำล้างครกที่เหลือใส่ลงไป พริกไทยดำใส่ไปเลย โขลกหยาบๆจะเอาไปคั่วก่อนก็ได้หรือไม่คั่วก็ได้แล้วแต่ชอบเลย หลังจากเราผัดเนื้อจนสุกแล้ว เราก็ปรุงรสด้วย น้ำตาลนิดหน่อย ซอสหอยใส่ไป <coughs> ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน ตามด้วย หอมใหญ่ พริกหวาน หลังจากเราผัดพริกหวานกับหัวหอมใหญ่จนนิ่มแล้ว เราก็ใส่ด้วยต้นหอมไปเลย เป็นอันว่าเสร็จ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับ กวางผัดพริกไทยดำแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อย ไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุงสำหรับวันนี้ลุงก็บ๊ายบาย